อันนี้เราอยู่ร้านเจ๊ต่าย
ค่ะ
หมึกบด
ย่าง
ตลาดหาดวอนภา อันนี้กำลังปิ้งปลาหมึกแถวไหนถูกมีให้เลือกสามแถว นี่ค่ะ พอปิ้งเสร็จแล้ว เราก็
จะบด
จะเริ่มบดค่ะเครื่องบด
ยืนตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะมาอยู่ตรงนี้นะคะ
ยืนไหนได้เลยพี่
การบดเฮ้ย ชัดแจ๋วเลย การบด
ห้าตัวร้อยค่ะสามตัวร้อยตัวละหกสิบค่ะ ชิมก่อนนะคะ ชิมได้เลยค่ะ น้ำจิ้มสับปะรดนะคะ
ที่เขาจะขายอยู่ที่ตลาดนัดหาดวอนภา วันอังคารถึงวันอาทิตย์ หยุดวันจันทร์หนึ่งวัน พี่มาขายกี่โมงคะ
สี่โมงเย็นค่ะถึงห้าทุ่ม
สี่โมงเย็นมาแล้วเนาะถึงห้าทุ่ม คือถ้าอยากกินมาถึงมาสั่งก่อนเลย จ่ายเงินไว้แล้วได้
ได้เลย
แล้วก็กลับมาเอา เพราะว่าพี่ก็ต้องใช้การบดอย่างเงี้ย พอบดแล้วหมึกมันก็จะกินง่าย
ของของลุงยายขายหมึกปลาบุรีนะคะ มันทานจะอร่อย
จ้ะ พี่ขอดูน้ำจิ้มหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
นี่น้ำจิ้ม
คุณยายใช้สับปะรดทำค่ะ
จ้ะ
แต่กี้ไม่เผ็ดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวถ้าให้สองถ้วยค่ะ ให้ชิมสองถ้วย
อืม
มันจะหวานสับปะรดนะคะพี่
อ่าพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ
เพราะเราใช้สับปะรดแล้วทุกหม้อเนี่ยใช้สับปะรดสิบกิโล
อันนี้พี่ใส่อะไรเพิ่มคะถั่วใช่ไหมคะ
ถั่วป่นพริกป่นค่ะ
อ่าถั่วป่นพริกป่นนี่ค่ะ
ถั่วป่นก็คั่วเองนะคะค่ะไม่ต้องกลัวเลยคั่วเองทุกอย่าง
โอ้แซ่บ
พริกกะเหรี่ยงค่ะจะเผ็ดหน่อย
อืมนี่ค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
เมื่อก่อนใช้เป็นกิโลค่ะแล้วเผ็ดมากด้วย